โอ้ เอามาเต็มเลยดูนี่
สวัสดีเพื่อนๆสาย DIY ทุกท่านครับ หยุดยาวสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับสำหรับผมช่วงหยุดยาวนี้นะครับ ผมก็มีโปรเจกต์ว่าจะทำเทพื้นนะครับ ตัวศาลาเสาเดียวของผมนะครับให้เสร็จ โดยวิธีการเทพื้นของผมนะครับ ผมก็จะเทพื้นเพื่อจุดประสงค์ที่ใช้ในการเพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นเฉยๆนะครับ ความหนาของพื้นปูนซีเมนต์ของผมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ5เซนติเมตรแล้วก็เฉลี่ย3เซนติเมตรครับ ผมก็จะปรับพื้นที่นะครับให้มีความเสมอกันให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้แบบที่มีความกว้างประมาณ 1.7 เมตรครับ ในรอบนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นเครื่องโม่ปูนนะครับ เป็นเครื่องโม่ปูนไฟฟ้า จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเคยบอกว่าผมผสมปูนเนี่ยเป็นงานที่หนักที่สุดนะครับ พอได้เครื่องโม่ปูนมาเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้การทำงานของผมเนี่ยสะดวกมาก ก็จะช่วยทุ่นแรงไปได้เลยนะครับ ประมาณ 5 เท่าถึง 6 เท่าเลยครับ ผมก็จะเทพื้นเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับไปทีละแผ่นครับ เนื่องจากความหนาของการเทคอนกรีตของผมนะครับมันค่อนข้างน้อย มันก็จะส่งผลให้เวลาปาดสามเหลี่ยมนะครับมันค่อนข้างที่จะปาดระดับยาก ก็ตามวัตถุประสงค์ของผมนะครับ ก็คือเอาไว้กันหญ้าขึ้น แล้วก็มีการเดินขึ้นรับน้ำหนักบ้างนิดหน่อยครับ ผมก็คงคิดว่าการเทพื้นหนาประมาณเท่านี้น่าจะมีความแข็งแรงพอนะครับกับการใช้งานของผม แล้วก็ผมไม่ใช่ช่างนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีแนวคิดแล้วก็มีข้อคิดเห็นเนี่ยสามารถแนะนำผมเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เดินทางก็ระมัดระวังด้วยครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำงานในช่วงวันหยุดยาวของผมนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ ขอบคุณครับ